สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ พระสวามีมาแต่มื้อคืนนี่แหละจ้าพี่น้อง ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่าพ่อใหญ่ซื้อหยังมาฝาก ก็สั่งพ่อใหญ่บอกพ่อใหญ่ซื้อนี่ล่ะจ้านี่ แป้งนัวบ้านเฮาเนาะพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าเธอสิเอาอิหยังบ่คิมมี่ ก็เลยว่าฉันอยากได้อยู่ ฉันอยากได้ข้าวเหนียวดำ ฉันอยากเฮ็ดอัน เขาเอิ้นอิหยังกับพี่น้อง ข้าวเหนียวบักม่วงติ นี่ ข้าวเหนียวดำจ้ะ ข้าวก่ำบ้านเฮาแหม แล้วก็ข้าวเหนียวสองกิโลจ้านี่ แล้วก็รสดีพี่น้อง รสดีบ้านเฮาเนาะ โอ้พ่อใหญ่ว่าอันอาหารไทยหลายๆ อันฉันอยากให้เธอมาเลือกเอาให้ ฉันบ่รู้สิซื้ออิหยัง แล้วกับอันนี่ล่ะจ้านี่ น้ำปลาทิพรส แล้วก็มาม่าเนาะ อืมพ่อใหญ่ซื้อมาม่ามาให้ไว้ถ้าต้มกินเนาะพี่น้อง ผัดใส่ไข่ก็แซ่บเด้อนี่ นี่ล่ะจ้า อันพ่อใหญ่อันไปซื้ออาหารไทยมาให้ เครื่องจากประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ มันหลายคักบ่รู้สิเอาอิหยังพ่อใหญ่ก็เลยว่าฉันซื้อข้าวเหนียวไปฝากว่าซั่นได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วจ้า ไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้มีแดดมีฝนบ่มีลมบ่มื้อนี้ โอ้มื้อนี้บ่หนาวจ้ะมื้อนี้ อากาศกำลังดีเลยจ้ะมื้อนี้มีแดดบ่ได้ถ่ายอันคลิปมื้อวานนี่ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อฝนตกยามคืนพี่น้องก็เลยบ่ได้อันถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะบัดนี้มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคิดฮอดพี่น้องเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเอาไว้คลิปหน้าเราจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะจ้าพอดีมารีวิวอันให้พี่น้องเบิ่งว่าพ่อใหญ่ซื้อหยังมาฝากก็ได้ข้าวเหนียวได้ข้าวก่ำรสดีผงชูรสน้ำปลามาม่านี่ล่ะจ้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะจ้าเด้อเอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า